สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าตุ้ยกระปี๋ อ่า มาเที่ยวสำโรงเนาะค่ะ สมุทรปราการค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เลยมากินข้าวอยู่ อ่า ตลาดเอี่ยมเนาะค่ะ ได้มาเจอกับเพื่อนฝูงมาคุยนู่นคุยนี่นำกันหลายอย่างค่ะ แล้วบัดทีนี้ อืม ได้สั่งข้าวต้มพี่มหามากินพ่อแม่พี่น้องค่ะ สั่งข้าวต้มพี่มหามากินค่ะ ป้าตุ้ยกระปี๋ก็ลืมถ่ายตั้งแต่ที่แรกค่ะ ไอ้นี่ เออ กินไปจนจะหมดแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่งนึกได้ค่ะ อันนี้ต้มจับฉ่ายของ อ่า เจ๊น้อยเนาะค่ะ ต้มจับฉ่ายเจ อืม ยังแซ่บคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ อ่า ยำ ยำของพี่มหาเนาะค่ะ ยำผักกาดค่ะ ค่ะ อันนี้ข้าวต้ม อืม มา มากินนำกันพ่อแม่พี่น้องค่ะ มากินนำกัน อืม อืม แซ่บ ลืมพ่อแม่พี่น้อง ลืมเอิ้น อืม
ไข่ดำอย่างเดียว ดอก หนูไม่มีเบอร์พี่ หนูขายไปหมดรุ่นแล้วที่พี่มาหา หนูจะโทรบอกพี่เอาไหมหนูจะได้เก็บขึ้น เข้าใจเปล่า
เออน้ำถามน้องนุ้ยบอกยังไม่มีเงินมาพี่เลยไม่ได้โทร แต่ของเบอร์เรามันยังอยู่ของเจ๊อะ
หา พ่อโทรหาหนูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะโทร
นี่นะใครจะเอา
เพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาเนี่ย
ใช่ไงวันนั้นถามนุ้ยบอก
อร่อย อร่อย อืม
เนี่ยลูกค้าปากน้ำ เขาบอกว่าให้สั่งเลยนะ ของเขาหมดแล้ว เราก็เลยต้องสั่ง
อืม
แล้วสมมติถ้าพี่เอาหนูก็จะพ่วงนับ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 คน
ต้มจับฉ่าย
แล้วเขาก็จะโอนตังมา หนูก็ได้สั่งไวขึ้นไง ถ้าไม่มีใครให้ตังมาก็โอนไม่ไวกัน แต่เจ้านี้เขาโอนไวเขาบอกสั่งให้เลยนะ
อืม
เพราะว่าหมดแล้ว ไม่มีของขายแล้ว
ต้มกับฉ่ายเจ
เอาไปขายด้วย เอาไปขาย ก็แบ่งกันกำไรนิดหน่อยก็แบ่งกันไป เขาจะได้มีของขายกัน พี่ก็ไม่ได้ว่าจะเอาเยอะแยะ เพราะปกติเขาขายกลับบ้านแล้ว เขาปกติเขาขายร้อยแปดสิบสองร้อยแล้วร้านก็บอก เราก็ยังขายถูกอยู่อย่างนี้แหละ
อืม อืม
เอาอะไรมากมายคนก็ไม่ค่อย
ยำผักกาดดอง อื้อฮือ
ขายไปมีกำไร ก็พอค่าใช้จ่ายแต่กำไรไม่ที่ถึง ได้หน่อยหนูเลิกขายไปที่อยู่บ้าน
แซ่บ
ร้อยห้าสอง อะไร
อืม
ในบ้านเลยไม่เรียกเลยเนี่ยยามก็อยู่ กูก็จะขายแค่นี้แหละ
มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง
บ้าน
มากินนำกัน แซ่บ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 อืม
เยอะแล้ว
บ่ได้กินโดนพ่อแม่พี่น้อง
มันมัน
อืม
แต่ว่าดีกว่าก็ไม่ดีนะนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพงมันค่าที่ค่าอะไรไง กินพอไม่ขึ้นหรอกอยู่ไม่ไหวเดือนเท่าไหร่เดือนแปด ต่อเดือนนะ ได้
มากินนำกัน มากินนำกัน
ทำข้าวทำอะไรเข็นเข็นมาหน้าบ้านอ่ะตีห้าก็มาวางวาง
ใช่
เออเข็นแบบนั้นอ่ะ
อืม
พอพอกินพออยู่ไม่ต้องเสียค่าเช่าไง มันก็ยังคุ้มกว่า เท่าไหร่ สามสาม ใครใครบอกให้บวกไม่บวกบวกไป เยอะแยะแค่นี้ลูกค้าเขาก็จะไม่มีตังค์จะซื้อกินแล้ว ขายพอได้เลี้ยงชีพไป แต่